สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณจิดาภา
จิดาภาบอดสารคามค่ะ
ครับตอนนี้
อยู่หมู่บ้านธนากรซิตี้อำเภอตำบลโคกกวดอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาเรียกง่ายๆก็โคราชนะคะ
อ๋อครับผม
ค่ะ
จริงๆแล้วก่อนที่จะมีโอกาสได้รู้จักแล้วก็ดื่มยาน้ำสมุนไพรพญาทองเนี่ยโดยปกติแล้วมีอาการเป็นปกติหรือว่ามีบกพร่องมีอะไรไม่สบายหรือป่วยหรืออะไรยังไงจากไหนบ้างไหมครับ
ก็จะพอมีบ้างเพราะว่าอายุก็ขึ้นเลข4แล้วมันก็จะมันมีเสื่อมเป็นบางที่ทีนี้ก่อนดื่มเนี่ย จะมีปัญหาเรื่องภูมิแพ้ แล้วก็ไซนัสด้วย จมูกมันจะแบบว่าถ้ากินอาหารทะเลหรือกินของหมักของดองเนี่ยคือมันจะหายใจออกแค่ข้างเดียวรูจมูกเดียวอะ
อ๋อครับอีกข้างหนึ่งไม่ออกมันตัน
ค่ะ มันตันแล้วมันก็บางทีเราก็เป็นไมเกรนด้วย
ครับ
ค่ะอันนี้พอไอตัวนี้คือถ้าได้กินอ่ะพอกินเข้าไปอ่ะ วันแรกคือดื่มที่บริษัท ดื่มช่วงบ่ายวันที่เปิดตัวสินค้า ช่วงบ่ายนะจะเลอตลอด
อืม
เสร็จแล้วก็พอช่วงตอนเย็นตอนคืนเนี่ยขับรถกลับจากสำนักงานใหญ่มาโคราช จะผายลมตลอดแหละ
อื
<laughs> แล้วก็จะเป็นคนขับรถด้วยแล้วก็บอกเวลามันอึกอักอึกอักเราก็ทรมานนะว่าจะผายอะ
ม อ๋อครับ
ก็บอกน้องๆข้างหลังว่าระวังนะ <laughs> จะปล่อย M16 แล้ว
อืม
<laughs> ก็ในเรื่องนี้ก็คือตัวเองก็ตอนนี้ก็ดีขึ้น
ครับ
เรื่องไซนัสเรื่องภูมิแพ้
ตอนนี้ หมายถึงว่าไม่มีอาการเป็นไซนัสอีกแล้ว
คือ ไซนัสก็มันยังไม่หายขาดหรอกอาจารย์แต่ว่าดีขึ้นเวลาปกติถ้าหนูเป็นเนี่ยหนูจะปวด
ครับ อืม
แล้วภูมิแพ้เวลาหนูเป็นก็คือ จะจามแบบจามจนน้ำมูกใสออกถึงจะเลิกจาม แต่เดี๋ยวนี้คือเวลาจามเวลาเจอฝุ่นเจออะไรมากๆอะไรที่เราแพ้มันก็จะจามไม่มาก
อืม อ๋อแล้วจริงๆจริงเราแพ้อะไรแพ้ฝุ่นแพ้เกสรดอกไม้หรือแพ้อากาศ
แพ้ฝุ่นค่ะ
อ๋อแพ้ฝุ่นครับ
ค่ะแพ้ฝุ่นไปแล้วก็มีตรงนึงที่ดีขึ้นมาก็คือปกติจะเป็นคนหายใจได้ไม่ลึกเหมือนหายใจได้แบบอยู่เนี้ยระดับคอทีนี้พอดื่มนี้ไปแล้วมันโล่งแล้วมันหายใจได้ลึกขึ้น
อืม อืม
รู้สึกว่าเราก็ปี้กระเป๋าอะ
อืม
ปกตินี่ก็คือแบบหายใจได้ตื้นๆรู้สึกว่าเหนื่อย
อืม
ทีนี้กินตรงนี้ไปมันก็หายใจได้ลึกแล้วก็หลับสนิททุกวันเนี่ยปกติเป็นคนนอนดึก
อืม อืม
6 ทุ่มตี 1มา 4-5 ปีแล้ว ติดต่อเลยนะอาจารย์ไม่มีเว้น
อืม
เป็นคนที่นอนดูทีวีดูหนูอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
เสร็จแล้วทีเนี้ย ตอนนี้คือ4 ทุ่มกว่าหลับตลอด
อืม
คือหลานปกติเขาจะนอนก่อนหนู
อืม
3 ทุ่ม4 ทุ่มเขานอนแล้วแต่ตอนนี้คือหนูหลับก่อนเขาทุกเที่ยวตรงเนี้ยหนูก็จะนอนดูทีวีอะไรเงี้ยก็หลับเลย
อืม อืม อืม
ก็นี่ก็คือมันก็ดีทำให้เราพักผ่อนได้มาก
ครับ
ค่ะ
เราเห็นบอกว่าอะไรนะเสลด
อ๋อค่ะช่วงแรกดื่มเข้าไปเนี่ยจะขับเสลดตลอด
อืม
ตอนเช้ามานี่ต้องแบบ
เยอะ
ปกติมันไม่ได้ขาก
อืม
ตอนเช้าตอนแรกๆนี่ขากทุกวัน แล้วระบบ
อืม
ขับถ่ายของหนักอ่ะมันจะรู้สึกว่ามีกลิ่นแรงปกติกลิ่นไม่แรง
อืม
แต่พอกินตรงนี้ไปแล้วกลิ่นแรงหนูว่ามันอาจจะไปล้างหรือเปล่า
อืม
นั่นแหละ
ครับก็โอเค
ค่ะตอนนี้ก็ดีขึ้น
ฮะ ดีขึ้นนะ
ค่ะเสลดก็ไม่มีละ
ครับ ครับจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าที่คนที่ดูวิดีโอแล้วเขาอยากขอความมั่นใจจะโทรมาหาได้ไหม
ค่ะ ได้ค่ะ
ครับโทรมาเบอร์อะไรอ่ะ
081
ครับ
879 2615
ครับโทรมาหาคุณจิดาภา
ค่ะ
ขอคุยด้วย
ขอ
แล้วด้านอื่นล่ะครับ
ด้านอื่นก็จะมี เรื่อง ไอ้ที่เป็นรอบเดือนน่ะที่เขาบอกว่าดื่มพญาทองแล้วจะหายปวดท้องเมนแต่หนูอะกลับปวด
ครับ อืม อืม
เพราะว่าตอนเป็นวัยรุ่นเนี่ยเราจะปวดเหมือนกันปวดแบบไปโรงเรียนไปอะไรเราก็ทรมานนั่นแหละคือปวดเหมือนคนอื่นที่เขาเคยปวด
อืม
เสร็จแล้วทีนี้เขาแซวกันเนาะบอกว่าลองมีสามีสิ เจอของแล้วมันจะหายปวด อันนั้นก็จริง <laughs> พอหลังจากนั้นมาเจอพญาทองนี่แหละ เขาบอกว่ากินแล้วไม่ปวดเอ๊ะทำไมหนูปวด แล้วปวดแบบ
อืม
หมดอารมณ์ที่ไม่อยากไปไหนอ่ะใครชวนไปเที่ยวก็จะไม่อยากไปเที่ยว
อืม
ก็ไปเที่ยวตอนนั้นเดือนที่แล้วไปเที่ยวทะเลนี่แหละหนูก็ไม่ไปลงไปอะไรหนูก็หงุดหงิดเพราะว่ามันปวดทรมานคือเอ๊ะทำไมไหนว่ากินแล้วหายปวด
อืม
เดี๋ยวก็โทรถามอาจารย์แหละว่าอาจารย์ทำไมหนูปวด ก็เลยว่าหนูก็เลยตั้งใจกินต่อคือหนูจะเป็นคนที่มีวินัยในการกินเขาบอกให้กินเท่าไหร่ก็คือเท่านั้น
อืม อืมปกติอากินยังไง
ก็จะกินตอนเช้าตอนท้องว่างเลยตื่นมาก็กินเลยแล้วก็ตามด้วยน้ำแร่หรือ
อืม
แล้วแต่สะดวกน้ำไหนส่วนมากหนูจะกินน้ำแร่ถ้าอยู่บ้าน
อืม
ค่ะแล้วก็ก่อนนอน
ข้างละ
ครั้งละ30 ซีซีคือหนูจะกิน2 ขวดคู่กัน
อืม
คืออย่างหนูเนี่ยกับของผู้หญิงหนูใส่ไป20 ซีซีแล้วก็เติมของผู้ชายไปอีก10ก็จะกินอย่างนี้ทุกวัน
อืม อืม
ค่ะก็กินมา หนูสังเกตตรงไอ้ตรงรอบเดือนเนี่ย แต่ก่อนมันเป็นเวลาเราปวดท้องแล้วมันรอบเดือนออกมันเป็นริ่มเป็นอะไรมันก็พอออกแล้วมันก็เราก็โล่งแต่ตอนนี้ก็คือช่วง2
อืม
เดือนแรกเนี่ย มันออกน้อยแล้วก็ปวดท้อง
อืม อืม
หนูก็ว่าหนูต้องมีปัญหาอะไรในมดลูกหรือเปล่าหนูไม่แน่ใจหนูไม่ได้ไปตรวจ
อืม
เสร็จแล้วพอมาเดือนที่3หนูก็กินเอ๊ะพิสูจน์ดูซิว่า เอ๊ะทำไม มันจะหายปวดไหมเขาดูซิดีขึ้นไม่ค่อยปวดแล้ว
อืม อืม
เวลาเป็นรอบเดือนอะมันไม่เป็นริ่ม
อืม
แบบว่ามันสีมันก็โอเคอะ
ครับ
ค่ะ
อืม
ตัวนี้ในเรื่องตัวเรื่องรอบเดือนนะคะ
อืม
แล้วก็จะมีปัญหาช่วงแรกเลยที่หนูกิน หน้าอกมันตึง
อืม
คือหนูไม่มีลูกหรอกมีสามี <laughs> แต่ว่าไม่มีลูกทีนี้
อ๋อพอเวลากินแล้วมันคัดหน้าอกอืม
คือมันตึงตลอดเลยหน้าอกตึงเหมือนคนเป็นรอบเดือนตลอดเดือนน่ะ
อ๋อ
ที่หนูโทรไปถามอาจารย์ว่าหนูทรมาน
อ๋อใช่ใช่เห็นบอกว่ารำคาญอยู่เออ
รำคาญว่ะหนูไม่อยากดมใหญ่ใครหรอก <laughs> คือคนอื่นเขาอยากใหญ่แต่หนูบอกว่าโอ้
อืม เออ
C80 หนูก็พอแล้วเวลาวิ่งมันทรมานบอกจริงๆอะหนูจะต้องเปลี่ยนไซส์เป็น
เออ อืม
D80 D75 ก็ไม่ได้
อืม อืม
ก็เลยบอกเออไม่เป็นไรทนใส่ไปก่อน
อืม
ก็ จริงๆอะกินแล้วถ้าใครมีปัญหาตรงนี้ก็ไม่ต้องตกใจหรอกเพราะว่าหนู3
อืม
เดือนเนี่ยหนูลองมาแล้วหนูว่า มันจะคนไหนที่มีปัญหาเนี่ยเหมือนหนูเนี่ย
อืม
น่าจะก็ กินได้ไม่ต้องกลัวหรอก
ครับ
ค่ะ
ก็ขอให้มั่นใจ
ขอให้มั่นใจเพราะว่าอย่างหน้าอกนี่หนูจะเลิกเลยนะหนูแบบทรมานอ่ะเพราะว่ามันตึงตลอดแล้วมัน
นะครับ อืม อืม
บางคนเขาก็ชอบอะนะ
ครับ
ถ้าเป็นสามีคนอื่นเขาชอบอะไรโตๆเลยเขาอาจจะโอเคอะแต่หนูอะทรมาน
อืม ครับ ก็คือผมเคยคุยกับทางอาจารย์หมอที่เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์นะครับ
ค่ะ
ท่านก็บอกว่าต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่งแล้วมันก็จะปรับสมดุล
ค่ะ ค่ะ
เนื่องจากว่าตัวยาเรามันปรับสมดุล
ค่ะ
ก็อันนี้เป็นว่าคุณจิดาภาได้พิสูจน์แล้ว
พิสูจน์แล้ว
ตั้งแต่เริ่มกินจนถึงเดี๋ยวนี้ 3 เดือน
เนี่ยอาจารย์เสื้อชั้นในตรงนี้หนูแบบว่ามันเสียศูนย์หมดเลยเพราะว่าหนูไม่ยอมเปลี่ยนไซส์จาก C80 จริงๆมันต้อง
ครับ อ่า อ๋อก็คือตอนนี้มันประมาณตั้งแต่วันที่12กุมภาเนาะที่เรากิน
D80 ใช่ ค่ะต่อพอได้เดือนหนึ่งปุ๊บมันจะเลอะมันไม่มีอาการนั้นอีกแล้วไม่นมแบบหน้าอกไม่ตึงแบบทรมาน
อืม ครับ อืม
ก็ไม่ทรมานหรอกแต่ว่าคือคนเป็นรอบเดือนก็รู้อยู่แบบว่าถ้าเวลาหน้าอกมันตึงเวลามันวิ่งมันอะไรเงี้ยมันไม่แค่
เข้าใจแล้ว ครับ คุณสุภาพสตรีทั้งหลายก็จะเข้าใจ
ใช่มันจะไม่คล่องตัว
ครับผม ก็เป็นเรื่องที่ดีนะเพราะว่าบางคนเขาไม่เข้าใจแล้วเขาก็จะกังวลแล้วก็ไม่กล้าดื่มต่อ
ใช่ ใช่
ก็จะทิ้งเสียของไป
ใช่
ถ้าเราได้นำเอาวิดีโอนี้ไปเผยแพร่อย่างน้อยเขาจะได้ มีข้อคิดนะแล้วก็มองเห็นว่ามันสมควรไม่สมควรจะเขาจะได้วินิจฉัยด้วยตัวเขาเองได้
ใช่ ค่ะ
โอเค
ก็จะมีอีกอันหนึ่งอาจารย์โทษนะคะ
คุณ นะฮะ
ตรงเท้าหนูตรงเนี้ย
ครับครับ
หนูจะมีปัญหามาตั้งแต่อายุ16 17อะตรงเนี้ย
อืมครับครับ
สมัยแต่ก่อนเป็นนักเรียนอะไรก็ขี่มอไซค์แล้วแถวบ้านมันเป็นบ้านนอกอะเนาะ
อืม ครับ
ถนนมันก็เป็นแบบว่าหน้าฝนแล้วมันจะลื่น
อืม
เสร็จแล้วไอ้ที่เหยียบพักเท้าอะ
อืม
เขาเรียกอะไรยางมันหลุดออกเหลือแต่เหล็ก
มัน อ๋อ โอเคครับ
ทีนี้หนูขี่ไปมันล้ม
อืม
แล้วเหล็กมันทับ
ครับ
ทีนี้แล้วมันก็บวมมาตลอดจนกระทั่งทุกวันเนี้ย
อืม อืม
เวลาหนูเดินมากๆยืนมากๆอ่ะอันนี้มันจะบวมขึ้นมาหนูไม่รู้ว่าเลือดมันเดินไม่สะดวกหรือเปล่าแล้วเวลามันโดนอะไรนิดดึงอะน้ำตาร่วงเลยมันเจ็บ
อืม อืม อ๋อมันช้ำในอยู่เนี่ย
ใช่
ครับ
หนูไม่แน่ใจว่า เลือดอาจจะเดินไม่สะดวกหรือเปล่าเส้นเอ็นอะไรเงี้ย
อืม ครับแล้วตอนนี้เป็นยังไง
หนูกินตัวนี้มามันรู้สึกว่าหนูเดินมากๆยืนมากๆไม่เป็นไร
อืมไม่มีอาการเจ็บเหมือนเมื่อก่อน
มันมีนิดหน่อยแต่ว่าไม่เหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนนี่จะปวดแบบตอนนั้นหนูบอกหลานบอกว่าช่วงนี้นะปวดขามากนะไอ้ตรงเนี้ย
อืม อืม
อย่าทำอะไรหล่นใส่นะ
อืม
มันก็แกล้งเอาขวดน้ำหรืออะไรไม่รู้ทำท่าแล้วมันหล่นใส่จริงๆหนูน้ำตาร่วงเลย
อืม
บอกว่าจะทำอย่างเงี้ยแบบ คือแบบว่าถ้าใครเดินผ่านหนูก็ยังเจ็บแล้วอ่ะ
มันเสียวเราเออ
เออหนูอาจจะเหมือนคล้ายๆคุณเอียงเปล่าที่คุณเอียงเขานั้นอ่ะ
อืมใช่ใช่เส้นเขาไม่ดี
ค่ะนั่นแหละหนูมันมีปัญหาตรงนี้มาตั้งนานแล้วตั้งแต่อายุ16อ่ะ
ครับ อืมแต่ตอนนี้
ตอนนี้ดีขึ้น
ไม่มีอาการแบบนี้อีก
มีนิดหน่อย
มียังเหลืออยู่นิดหน่อย
ค่ะแต่ว่าค่ะ
ครับ
แต่หนูก็เออมั่นใจว่าเออกินต่อไปนี่แหละ
ครับ ก็ให้กินต่อไปเรื่อยๆนะครับค่อยๆดูแลตัวเองไปในปริมาณที่เหมาะสม
ค่ะ ค่ะหนูก็กินแต่แบบ
นะครับของอะไรมากเกินไปมันก็ไม่ดี
ค่ะ ก็จะกินตามที่เขากำหนดแหละหนูไม่ค่อยอันนั้นเขาหรอก
เป็นธรรมชาติ ครับก็โอเคเนาะ
ไปเรื่อยๆค่ะ
ก็จะขออนุญาตเอาวิดีโอนี้ขึ้นเผยแพร่เนาะ
ค่ะ
เพื่อคนอื่นเขาจะได้ดูเป็นวิทยาทานเผื่อบางคนที่เขาไม่กล้ากินอย่างน้อยเขาจะได้มีความมั่นใจขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็ขอบคุณคุณจิดาภานะครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ